ขอรีวิวนิดนึงนะครับวันนี้ลูกค้านะมาติดอกล่างแล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์แต่ว่า พอดีผมไปเห็นตัวกาบหม้อน้ำมันไปชนกาบข้างแล้วก็มันเหมือนมันเพเยอนะเห็นไหม เราก็เลยแนะนำของ were wolf นะฮะ ขัดเงาเป็น hairline นะ จะติดเต็มกว่านะครับก็เดี๋ยวดูว่า มันติดเต็มยังไงนะฮะ ผมก็วางไว้นี่ก่อน นี่ฮะ เห็นไหมฮะมันจะติดแค่รังผึ้งแต่ถ้า ของตัว were wolf เนี่ยเขาจะอมไปข้างบนเลยนะครับ เขาจะตัวล่างด้วยนี้ด้วยเห็นไหมตัวนี้มันจะไม่บัง เห็นไหม ของ were wolf เขาจะบังให้เลยแล้วก็ มีโลโก้ MT-07 โชว์ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรา ติดตั้งให้ดูมาแล้วนะฮะก็ดูนะฮะ ความเงานะครับแต่ก็เป็นเงาแบบ hairline นะแล้วก็ขนาดเนี่ยต่างกันเยอะเลยเพราะว่านี้มันจะบังแค่ตัวรังผึ้งแต่เรานี่จะบังทั้งหม้อน้ำเลยนะครับแล้วก็สังเกตให้ดีตัว ความถี่ของเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะครับถ้าห่างไปมันก็ พวกหินอะไรมันจะเข้าไม่ได้แต่ว่าของ were wolf เนี่ยเขาจะ ไม่ใหญ่มากนะครับก็จะชนแล้วก็เรื่องโฟมความร้อนที่กลัวกันก็เราผลิตมา น่าจะเข้าปีที่6แล้ว <laughs> ก็มีใส่ test ลงสนามก็ไม่มีขึ้นความร้อนอะไรนะฮะผมปกตินะครับ flow ปกตินะเรื่อง flow อากาศปกตินะเพราะเราสร้างมาเพื่อกันตัวหม้อน้ำนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะ ใส่การ์ดหม้อน้ำ were wolf ไปแล้วนะครับดูฮะสังเกตได้ฮะจะเต็มขึ้นมาปิดตัวนี้เลยนะฮะปิดตัวนี้เลยแล้วก็ ด้านข้างระยะห่างจะอยู่ประมาณ4 มิลเท่าความหนาโฟมกันกระแทกแล้วก็อมปิดตัวล่างนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยเห็นไหม นี่จะปิดตัวนี้ให้ด้วยคือจะกันแบบ กาดคำว่ากาดหม้อน้ำเนี่ยมันก็คือต้องกันทั้งหม้อน้ำไม่ใช่กันแค่ตัวรังผึ้งนะครับมันจะทำให้ ดูรถมันดูเต็ม นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือจะมีโลโก้ MT-07 นะครับมองเข้าไปตรงบังโคลนแล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ของแบรนด์นะครับ were wolf โอเคก็อันนี้ลอง ไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ เราแค่แจ้งลูกค้าว่า กาดหม้อน้ำของ were wolf เนี่ยเขาจะไม่มีการติด เห็นไหม ไม่มีการติดส่วนไหนของรถเลย นะครับ เพราะว่าบางทีหม้อน้ำมันร้อนเนี่ยมันทำให้พลาสติกละลายได้นะครับ จะไม่มีตัวไหนชนเลยนะครับสังเกตดูได้เลยนะฮะ จะไม่มีตัวไหนชนกาบข้างเลย นะครับ โอเค นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงหน้าหนาวแล้วขับขี่ปลอดภัยด้วยครับสวัสดีครับ